เช้ามาป้าน้องก็จะมาเดินหน้าบ้านค่ะ ดูว่ามีดอกไม้อะไรบาน วันนี้ จะมีดอกบัวหลวงบานนะคะ กับดอกฟักทองค่ะ นี่ก็จะมีดอกบัวหลวงกับฝักบัวหลวงนะคะ แล้วก็มี แก้วมังกรสีแดงค่ะ บัวหลวงหน้าบ้านป้าน้องบานค่ะ สวยมาก ดอกใหญ่เลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มาก เห็นไหมคะ ตัวแมงจะมาตอม นี่ค่ะ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มากค่ะ บัวหลวงนะคะ ตัวแมงมาตอม เนี่ยค่ะ กล้วยไม้ แก้วมังกรสีแดงลูกนี้เริ่มจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องเก็บอะค่ะ เดี๋ยวไม่กระรอกก็คนค่ะ จะมาแก้วมังกรสี
อันนี้ขโมย
กล้วยไม้ป้าน้องนะคะป้าน้องไม่แฝนฉพุทราจีนนะคะ ออกดอกเยอะเลยค่ะ ไม่รู้จะติดไหมไม่ติด แต่นี่ก็เอาน้ำยา คั่วเหนียวมาฉีดแล้วนะคะ หอมใช่ค่ะกลิ่นหอมมาก เนี่ยค่ะ จะติดไหมเนาะกล้วยไม้ไหมคะ เราอย่าให้รากมันลอย เอาฝังลงไปในดินหน่อย เอากาบมะพร้าวกบค่ะ เนี่ยเขาก็แตก ยอดออกมาเยอะเลยนะคะ แตกยอดออกมาเยอะมาก นะคะป้าน้องจะปลูกอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปแฝนเฉยๆ ก็ต้องเอามาแช่น้ำยาทุกอาทิตย์ รากเขาก็จะแห้งไปค่ะ พออย่างนี้เขาจะมีดอกตลอดปีค่ะ กล้วยไม้ป้าน้องก็เอามาเกาะ อันนี้ต้นชมพู่มะเหมี่ยวนะคะ แล้วอันนี้ก็เอารากฝังลงดิน เห็นไหมคะ รากเขาจะลงไปในดินค่ะ เนี่ยค่ะ นี่กล้วยไม้ดินนะคะ ตะลิงปิงเห็นไหมคะ ตะลิงปิงของป้าน้อง ลูกเต็มเลยนะคะตะลิงปิง
นู่นค่ะ
ลูกเป็นพวงเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตะลิงปิงของป้าน้องนี่ลูกเป็นพวงเลยนะคะ ดอกดองดึงค่ะ นู่นมะละกอนะคะ อันนี้บัวเผื่อนค่ะ บัวเผื่อนสีม่วงนะคะ เกสรเขาจะเหลืองค่ะ อันนี้แรกแย้มค่ะ บัวเผื่อนค่ะ ค่ะบวบป้าน้องกินได้แล้วค่ะเผลอ3 วันเองค่ะเดี๋ยวต้องเก็บแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะแก่ไปนะคะเขาก็ออกดอกตลอดนะคะ เนี่ยออกวันละ 3-4 ดอกดอกเขาสวยมากนะคะเหลือง เหลืองเลยค่ะดอกบวบเนี่ย เห็นไหมคะสีสวยมากต้นหมางเหมยนะคะป้าน้องปลูกในเข่งค่ะป้าน้องไปเจอที่อเมริกานะคะ ลูกเขาออกมาใหม่ๆจะเขียวอ่อนเขียวอ่อน แล้วก็เหลืองแล้วก็ส้ม แล้วก็แสดแล้วก็แดงดำค่ะคล้ายๆลูก ลิ้นจี่ค่ะแต่เขาจะเป็นยวงยวงเล็กๆนะคะเปรี้ยวๆหวานๆ ป้าน้องก็เลยลองซื้อต้นมาปลูกค่ะเขาก็แตกดีนะคะ ที่ป้าน้องไม่ได้เยอะนะคะ แค่140 ตารางวานะคะคนเห็นบอกป้าน้อง ที่เป็นไร่เหรอคะไม่ใช่นะคะ วันนี้ดอกบัวบานสวยมากค่ะต้องไปตามน้องเขามาช่วยถ่าย อ้าวดู เร็ว